ถ้าเหลิง เวอร์ ท่านก็เตือนให้เข้าที่เข้าทาง ถ้าผิดพลาดถูกผู้ฟังวิจารณ์ หลวงพ่อก็ให้ข้อคิดยกใจว่า มันผิดไม่ใช่ชั่ว พระครูวิบูลนิติธรรม ไพบูลย์ ธรรมวิปุโล บุญของผมที่ได้หิ้วย่ามเดินตามหลวงพ่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ยี่สิบหก พรรษาครับ ถ้าผมต้องไปเล่าธรรมะให้สมาชิกใหม่ฟัง ผมจะเล่าว่า ชีวิตการสร้างบารมีของผมมีความสุขมาได้ เพราะต้องทำสามอย่างครับ หนึ่ง ต้องมีสุขจากสมาธิ ข้อนี้ผมได้ต้นแบบและการพร่ำสอนจากคุณครูไม่ใหญ่ รวมกับกิจวัตรการนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ต้องลงตัวข้อนี้ ทำให้ชีวิตการบวชมีรสชาติ ถ้าขาดการนั่งสมาธิ ชีวิตการบวชก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวที่อืดแล้วครับ สอง ต้องพบจุดแข็งของตัวเอง จุดแข็งหมายถึงสิ่งที่ชอบทำ ทำแล้วมีความสุข ทำได้ดี และเป็นประโยชน์ต่อองค์กร ก่อนบวชผมพูดน้อย และพูดไม่เป็น เพราะผมทำงานมาก แต่พูดน้อย ถึงวันนี้ผมก็ยังคงพูดน้อย แต่ถ้าต้องเทศแล้ว ผมชอบ และมีความสุข ข้อนี้ผมได้จากหลวงพ่อทั้งสองรูปครับ หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ให้สัมมาทิฏฐิภาคปฏิบัติจากการฝันในฝัน ส่วนหลวงพ่อคุณครูไม่เล็ก เมตตาเทศ อบรม ตั้งแต่ผมบวชพรรษาแรก สอนทุกเรื่อง ทั้งพระธรรมวินัย การใช้ชีวิตของพระ การสร้างบารมี การทำงาน และการดูแลสุขภาพ จัดหาคณาจารย์จากสถาบันการพูดมาฝึกให้กล้าพูด หลวงพ่อคุณครูไม่เล็กไปเทศที่ไหน ก็ให้ผมหิ้วย่ามตามไปด้วย บทธรรมะที่หลวงพ่อเทศหาอ่านได้ แต่ศิลปะในการเทศ ปฏิภาณการเทศในแต่ละสถานที่ และบุคคลที่แตกต่างกันไป ต้องเห็นกับตา ฟังกับหูครับ อ่านอย่างเดียวไม่เข้าใจ ต่อมาไม่นานหลวงพ่อก็มอบงานเทศให้ผม ตั้งแต่เทศให้เยาวชน นักศึกษา สาธุชน ข้าราชการ ผู้บริหาร พระสังฆาธิการ พร้อมกับส่งคนมาฟังในช่วงแรกๆ ถ้าเหลิง เวอร์ ก็เตือนให้เข้าที่เข้าทาง ถ้าผิดพลาด ถูกผู้ฟังวิจารณ์ หลวงพ่อก็ให้ข้อคิดยกใจว่ามันผิดไม่ได้ชั่ว ถ้าเราพบจุดแข็งของตัวเอง มันทำให้เรามีคุณค่าต่อองค์กร ทำให้พระศาสนาได้พึ่ง ถ้าอยู่วัดมานาน พรรษาก็มาก แต่ยังหาจุดแข็งของตัวเองไม่เจอ เหมือนเทพที่ไร้วิมาน ลอยไปก็ลอยมา หาที่สิงสถิตไม่ได้ สาม ต้องฝึกนิสัย ข้อนี้ผมได้จากหลวงพ่อคุณครูไม่เล็กเต็มๆครับ อธิบายขยายความถึงที่มาของนิสัย การสร้างนิสัยจนเข้าใจในระดับอยากเอามาทำ วันนี้ผ่านมาแล้วแปดปีเศษ ผมทำทานไม่เคยขาดเลย ทั้งนั่งสมาธิ แผ่เมตตา อธิษฐานจิต ตามแนวทางบารมีสิบทัศ ทุกวันนี้ถ้าผมต้องไปเทศที่ไหน มักจะสรุปจบลงว่า สิ่งดีๆที่คนจะนำติดตัวข้ามชาติไปได้ มีอย่างน้อยสองประการคือ บุญกับนิสัยดีๆ ถ้าทำทานเมื่อใดก็ได้บุญ แต่ถ้าทำทานทุกวันจะได้ทั้งบุญกับนิสัยรักการทำทานติดตัวไปด้วย เทศจบแล้ว ผ่านไปหนึ่งปี สองปี สามปี คนที่เคยฟังเทศเข้ามารายงานว่า หลังจากฟังเทศจากพระอาจารย์แล้ว สั่งสมบุญทุกวันไม่เคยขาดเลย นี้เป็นตัววัดผลการเทศของผมครับ สิ่งที่ผมกล่าวมานี้เป็นสมบัติจักรพรรดิที่หลวงพ่อคุณครูไม่เล็ก เมตตามอบให้ นอกจากใช้ไม่หมดแล้ว ยังเพิ่มพูนทุกวัน เป็นบุญของผมครับ ที่ได้หิ้วย่ามตามหลวงพ่อตั้งแต่พรรษาแรก กราบถวายบุญหลวงพ่อคุณครูไม่เล็ก ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี